ตอนนี้สวนหน้าบ้านเรามีสมาชิกใหม่มาเพิ่มแล้วนะ ริมรั้วตรงเนี้ยเมื่อก่อนก็เป็นร่องดิน แล้วก็ปลูกไทรเกาหลีเป็นแนวรั้วเอาไว้ค่ะ แล้วพอมีการยกถนนหน้าบ้านทำรั้วใหม่ ตรงเนี้ยก็เลยถูกถม แล้วก็เทปูนเรียบไปแบบนี้เลยค่ะ ถ้าอยากจะปลูกอะไรตรงเนี้ยก็คงต้องใช้กระบะหรือกระถางแล้วแหละ ก็เลยเลือกกระถาง AirPod ขนาด 18 นิ้วมาเลย ข้อดีก็คือมีรูรอบๆกระถางแบบนี้ เพื่อช่วยให้รากได้รับออกซิเจนได้มากขึ้น เมื่อรากเดินดีต้นพืชก็จะแข็งแรงค่ะ ความตั้งใจของเราคืออยากจะลองปลูกไม้ผลที่ต้นไม่ใหญ่มากเอาไว้เป็นแนวรั้วค่ะ ก็ต้องใช้กระถางใบใหญ่และแข็งแรงจะได้อยู่ด้วยกันไปยาวๆ เราใช้เป็นดินใบก้ามปูเอามาผสมกับปุ๋ยหมักที่ทำเองค่ะ โดยใช้วิธีเทดินสลับกับปุ๋ยหมักลงไปเป็นชั้นๆเลยค่ะ พอรอบเนี้ยกระถางใบใหญ่ใช้ดินเยอะ ถ้าต้องมานั่งผสมดินก่อนใส่ลงไปในกระถางเนี่ยเราว่าดูมันจะเหนื่อยไปหน่อยค่ะ ยังไงปุ๋ยของเราก็ผ่านการหมักมาอย่างดีแล้วไม่ทำร้ายรากพืชแน่นอน และสมาชิกใหม่ที่ได้รับเลือกมาในวันนี้ก็คือน้องเลม่อนพันธุ์ยูเลกาและฝรั่งกิมจูค่ะ น้องสองคนนี้เขาเป็นไม้ผลที่ต้นไม่ใหญ่มาก สามารถปลูกลงกระถางได้อย่างสบายๆ ต้นเลม่อนเนี่ยของแม่ค่ะ เพราะอยากปลูกมานานแล้ว ส่วนฝรั่งกิมจูเนี่ยเป็นหนึ่งในผลไม้ที่ลูกสาวชอบทานมากเลยค่ะ คิดว่าอีกสักพักน้องน่าจะเรียกเพื่อนมาอีก แต่จะเรียกคนไหนมาเพิ่มฝากติดตามด้วยนะคะ